วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันครับ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนควรจะได้รู้ เพราะมันอธิบายได้เลยว่าทำไมบางช่วงของชีวิต เราถึงรู้สึกว่าทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ แต่บางช่วงกลับรู้สึกว่าทุกอย่างพังลงไปเรื่อยๆ แบบไม่มีใครช่วยหยุดได้เลย และที่สำคัญเราจะเปลี่ยนจากวงจรที่พัง กลับมาเป็นวงจรที่ดีได้อย่างไร เรื่องนี้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Autocatalysis แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องยากๆ เราจะพูดชีวิตจริงของเรากัน เมื่อประมาณสองปีก่อน ผมอยู่ในช่วงที่แย่มากๆเลยทีเดียว ตัวอ้วนมาก ไปตรวจสุขภาพ แล้วหมอบอกว่าเสี่ยงกับหลายโรค กลางคืนก็กรนเสียงดังมากๆ จนถึงขั้นตื่นมาเพราะเสียงกรนของตัวเอง แล้วที่แย่ที่สุดคือ ผมติดอยู่ในวงโคจรที่พาตัวเองพังลงไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวเลยครับ มันเริ่มจากการเครียด กิน ทำงานหนัก นอนดึก นอนไม่พอ ตื่นมาหงุดหงิด เครียดอีก แล้วก็กลับไปกินอีก แล้วก็เห็นตัวเองน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเครียดมากขึ้น แต่พอเครียดก็กลับกินเพิ่มอีก พอคิดว่าช่างมันเถอะ ทำงานไปก่อน แล้วเรื่องราวก็วนอยู่แบบนี้ไม่มีจุดจบเลยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ อาจจะเคยมีช่วงเวลาแบบนี้บ้าง ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการทำงาน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพจิต แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ พอมันเริ่มแย่ มันก็จะติดลูป แย่แล้วก็แย่ลงอีก แย่ลงอีกไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่ามันมีแรงดึงอะไรบางอย่าง ที่พาเราพุ่งลงไปในหลุมที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ แต่รู้ไหมครับ มันมีอีกด้านหนึ่งของเหรียญเดียวกันเนี่ยแหละ บางช่วงที่ชีวิตดี เรื่องดีๆก็เข้ามาเรื่อยๆ แบบไม่ต้องพยายามเลย เหมือนกับว่ามีแรงผลักที่พาเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยอัตโนมัติ กลับมาเรื่องที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับ การไปพบหมอครั้งนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ พอหมอบอกตัวเลขต่างๆ ที่บ่งบอกว่าถ้ายังทำตัวแบบนี้ต่อไป อาจจะต้องเจอกับปัญหาร้ายแรงในอนาคต ผมถึงได้ตาสว่างขึ้นมาว่า ถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้อาจจะสายเกินไป แล้วผมก็เริ่มเปลี่ยน เริ่มออกกำลังกาย สร้างภาพในหัวว่าอยากจะเป็นตัวเองเวอร์ชั่นใหม่แบบไหน สร้างกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดให้กับตัวเอง มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ช่วงแรกมันยากมาก แต่พอเริ่มได้แล้ว มันเริ่มมีบางอย่างที่เกิดขึ้น น้ำหนักเริ่มลด รู้สึกดีขึ้น วิ่งได้นานขึ้น ไกลขึ้น มั่นใจมากขึ้น กินดีขึ้น นอนหลับมากขึ้น ตื่นมาสดชื่น แล้วก็มีแรงมาออกกำลังกายอีก มันเริ่มเป็นวงโคจรที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ จนตอนนี้ผมเชื่อเลยว่าผมแข็งแรงกว่าตอนเมื่อสองปีก่อนอย่างเทียบกันไม่ติดเลย แล้วนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะมาคุยกันวันนี้ครับ มันเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน เหมือนกับว่าชีวิตของเราถูกติดปุ่มเร่งสปีดเอาไว้ แต่ปุ่มนี้มันไม่ได้บอกมันจะเร่งสิ่งที่ดี หรือเร่งสิ่งที่แย่กันแน่ มันขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเรากำลังอยู่ในวงจรแบบไหน ในโลกของเคมี มันคือผลของปฏิกิริยาเริ่มต้น จะกลับมาทำหน้าที่เป็นตัวเร่ง ให้ปฏิกิริยาเดียวกัน เกิดขึ้นเร็วขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือ วงจรที่ผลลัพธ์ของการกระทำกลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการกระทำนั้นต่อไปอีก เหมือนคุณผลักโดมิโนตัวแรก แล้วตัวที่เหลือก็ล้มตามไปเรื่อยๆเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าคืนหนึ่ง คุณตัดสินใจเข้านอนเร็ว นอนเต็มอิ่มจริงๆสักแปดชั่วโมง เช้าวันรุ่งขึ้น คุณตื่นขึ้นมา คุณก็จะรู้สึกสดชื่นมากๆ สมองชัดเจน โฟกัสดี อารมณ์ดี ทำงานได้เร็วขึ้น ทำอะไรก็ราบรื่น ทั้งวันก็จะดูดีอย่างประหลาด และตอนเย็นคุณก็คิดได้ว่า เอ๊ะ ถ้าวันพรุ่งนี้เข้านอนเร็วอีก คงจะดีมาก นี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่ผมบอก ผลลัพธ์จะกลายเป็นตัวเร่ง ทำให้คุณอยากทำมันอีก และมันคือนิสัยที่ดี ยิ่งทำยิ่งง่าย และยิ่งง่ายก็ยิ่งอยากทำ แม้ว่าตอนเริ่มต้นครั้งแรก อาจจะต้องฝืนตัวเองนิดหน่อย แต่พอได้เริ่มแล้ว มันก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆครับ แต่เรื่องแบบนี้ก็มีอีกด้านอย่างที่ผมบอกไป และนี่ก็คือสิ่งที่หลายคนติดอยู่โดยที่ไม่รู้ตัว ลองนึกภาพว่าเมื่อคุณเครียด คุณก็เลยอยากกินของหวาน หลังจากนั้นน้ำหนักก็ขึ้น พอเห็นตัวเองในกระจกก็เครียดว่าตัวเองอ้วน ก็เลยกินอีก น้ำหนักขึ้นอีก เครียดมากขึ้นอีก หรืออาจจะเป็นเวลาคุณกังวล คุณก็เลยดื่มเหล้า เพื่อลืมเรื่องนั้น หลังจากนั้นสมองก็ทำงานได้ไม่ดีในวันรุ่งขึ้น คุณเครียดมากกว่าเดิม แล้วก็กลับไปดื่มอีก เห็นไหมครับ มันเป็นวงจรเหมือนกัน แต่เป็นวงจรที่พาเราลงไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะโลกไม่ใจดีกับเรา แต่เป็นเพราะเราเองเป็นตัวเร่งให้มันพัง และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เรากำลังทำโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เราคิดว่าเรากำลังทำสิ่งที่จะทำให้รู้สึกดีขึ้น กินของหวานเพราะต้องการความสุข ดื่มเหล้าเพราะต้องการความสงบ แต่สุดท้ายแล้วมันกลับทำให้เราติดอยู่ในวงโคจรที่แย่ลงเรื่อยๆ สิ่งที่สำคัญของเรื่องวันนี้ก็คือ มันไม่ได้เป็นตัวดีหรือตัวร้าย มันเป็นเพียงแค่กลไก เป็นเพียงแค่กฎของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทางที่ดีหรือทางที่แย่ มันก็จะเดินหน้าต่อไปได้ทั้งคู่ ซึ่งก็จะแล้วแต่ว่าเราป้อนอะไรเข้าไป และผลลัพธ์จะกระตุ้นให้เกิดวงจรแบบไหน แล้วคำถามสำคัญก็คือ เราจะเลือกวงจรที่ถูกได้อย่างไร คำตอบกลายเป็นว่าสิ่งที่เราต้องการคือกิจกรรมเชิงบวกที่พอเริ่มแล้ว มันจะผลักตัวเองให้ไปข้างหน้าเรื่อยๆ ไม่ต้องบังคับตัวเองทุกวัน ไม่ต้องใช้พลังใจมหาศาลทุกครั้ง ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ เช่นการออกกำลังกาย เมื่อคุณเริ่มออกกำลังกาย คุณก็จะอารมณ์ดีขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น มีพลังที่จะกลับมาออกกำลังกายอีก ร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้น แล้วก็จะยิ่งอยากออกกำลังกายมากขึ้นไปอีก หรืออาจจะเป็นเรื่องการเก็บเงิน คุณเริ่มเก็บเงินได้นิดหน่อย พอเห็นมันค่อยๆงอกก็จะรู้สึกดี แล้วก็จะอยากเรียนรู้เรื่องเงินมากขึ้น แล้วก็เก็บเงินเพิ่มอีก เห็นมันเติบโตเร็วขึ้น แล้วก็อยากเก็บมากขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ นี่คือระบบที่มีแรงผลักไปข้างหน้าเอง โดยไม่ต้องดึงให้ลากให้เหนื่อยกันทุกวัน ลองมองให้กว้างออกไปหน่อยนะครับ ชีวิตของเราณตอนนี้มันคือผลรวมของวงจรสองแบบ วงจรที่ดีขึ้นกับวงจรที่แย่ลง ถ้าคุณมีวงจรดีๆ มากกว่าวงจรแย่ๆ ชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณมีวงจรแย่ๆ มากกว่าวงจรที่ดี ชีวิตก็จะพังลงเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจ ไม่ได้เรื่อง หรือไม่มีวินัย ผมอยากให้ลองหยุดคิดแบบนั้นสักครู่ อย่าด่าตัวเอง อย่าโทษตัวเอง แต่ลองถามตัวเองแทนว่าเราอยู่ในวงจรแบบไหน เรากำลังติดอยู่ในระบบที่มันเร่งตัวไปในทิศทางที่ผิดหรือเปล่า ถ้าคุณพบว่าคุณติดอยู่ในวงจรที่แย่ สิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การพยายามแก้ไขในทันที แต่คือการหยุดครับ หยุดวงโคจรนั้นเสียก่อน ถ้าคุณติดอยู่ในลูปของการกินเมื่อเครียด คุณก็ต้องหยุดกิน หยุดหยิบอาหาร ถ้าคุณติดอยู่ในวงโคจรของการเปิดโซเชียลมีเดียเมื่อเหงา คุณก็ต้องหยุดก่อนที่จะปลดล็อกโทรศัพท์ การหยุดนี่ยากมากๆเลยนะครับ ผมเข้าใจดีเลย เพราะร่างกายและจิตใจของเราเคยชินกับการทำแบบนั้นมานาน แต่ถ้าเราไม่หยุดเราก็จะไม่มีทางเปลี่ยนเลย พอเราหยุดวงจรเก่าได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการหาตัวเร่งใหม่ที่เป็นบวก อะไรบางอย่างที่เมื่อเราทำแล้ว มันจะทำให้เราอยากทำมันต่อไปอีก อะไรบางอย่างที่มันมีแรงผลักดันในตัวมันเอง สำหรับผมมันคือการออกกำลังกาย เริ่มจากการเดินเล็กๆน้อยๆ แล้วมันค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นการวิ่ง และเมื่อเราวิ่งได้ไกลขึ้น เราก็จะรู้สึกดีกับตัวเอง เราจะอยากวิ่งอีก อยากดูแลสุขภาพอีก มันจะกลายเป็นวงจรที่ดีขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคุณมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ครับ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ การวาดรูป การทำอาหาร สิ่งสำคัญคือต้องเป็นอะไรที่พอทำแล้ว มันให้ผลลัพธ์เชิงบวกที่ทำให้คุณอยากทำมันต่อไป และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ อย่าเริ่มต้นใหญ่เกินไป หลายคนตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก และพอทำไม่ได้ก็จะท้อแท้ แล้วก็กลับเข้าสู่วงโคจรเก่าที่แย่อีกครั้ง ผมอยากให้เริ่มต้นเล็กๆ เล็กจนดูเหมือนไม่มีความหมายอะไรเลยก็ได้ ถ้าอยากเริ่มออกกำลังกาย อย่าตั้งเป้าหมายว่าจะวิ่ง ห้า กิโลเมตรทุกวัน อาจจะเริ่มต้นแค่เดิน สิบ นาทีก็พอ ถ้าอยากอ่านหนังสือ อย่าตั้งเป้าว่าจะอ่านวันละ ห้าสิบ หน้า เริ่มจากการอ่านแค่ ห้า หน้าก็พอ เพราะสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ของการกระทำ แต่คือการสร้างวงจรที่ดี ให้มันเกิดขึ้นและหมุนต่อไปเรื่อยๆ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนครับ ช่วงเริ่มต้นของการสร้างวงโคจรใหม่ มันจะยากมาก เพราะยังไม่มีแรงผลักจากผลลัพธ์ คุณต้องผลักโดมิโนตัวแรกด้วยมือของคุณเอง คุณต้องใช้พลังใจ ต้องฝืนตัวเอง ต้องอดทน แต่เชื่อเถอะครับว่า ถ้าคุณทำได้สักพัก พอผลลัพธ์เริ่มเห็น มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการปั่นจักรยาน ตอนแรก คุณต้องใช้แรงมากในการปั่นให้จักรยานขยับ แต่พอมันเริ่มเคลื่อนที่แล้ว มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ บางทีคุณแค่เหยียบเบาๆ มันก็วิ่งไปได้เอง วงจรที่ดีก็เหมือนกันครับ ช่วงแรกยาก แต่พอมันเริ่มหมุนแล้ว มันจะหมุนไปเองโดยไม่ต้องใช้พลังมากนัก ผมอยากจะบอกกับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณติดอยู่ในที่เดิมๆ หรือแย่ลงเรื่อยๆ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดี หรือคุณไร้ค่า มันอาจจะแค่หมายความว่าคุณติดอยู่ในวงจรที่ผิด และข่าวดีก็คือ คุณสามารถเปลี่ยนวงจรได้ครับ มันไม่ง่าย มันไม่เร็ว แต่มันเป็นไปได้ เริ่มต้นด้วยการรู้ตัว สังเกตว่าคุณเองอยู่ในวงจรแบบไหน และหยุดวงจรที่แย่ แล้วค่อยๆสร้างวงจรใหม่ที่ดี เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และอดทนกับช่วงเริ่มต้นที่ยากลำบาก พอมันเริ่มหมุนได้แล้ว มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณเปลี่ยนวงจรชีวิตก็จะเปลี่ยน มันง่ายเท่านี้เองครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากกับทุกคนไว้ก็คือ บางทีชีวิตที่ดี มันไม่ได้ต้องใช้พลังมากอย่างที่คิด เมื่อคุณอยู่ในวงจรที่ถูกต้อง คุณไม่ต้องบังคับตัวเองทุกวัน ไม่ต้องใช้พลังใจมหาศาลทุกครั้ง เพราะวงจรนั้นจะผลักดันให้คุณไปข้างหน้าเอง และนั่นคือความหวังที่แท้จริงครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่แค่ไหน ไม่ว่าคุณจะติดอยู่ในวงจรที่แย่มานานแค่ไหน คุณยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้เสมอ แค่ต้องมีความกล้าที่จะหยุดวงจรเก่า และความอดทนที่จะสร้างวงจรใหม่ ถ้าคุณกำลังดิ้นรนอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันยาก จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว ทุกคนต่างต่อสู้กับวงจรของตัวเอง และทุกคนต่างมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ วันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันที่ทุกอย่างจะดีขึ้น แต่วันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณเริ่มต้นสร้างวงจรใหม่ และวงจรใหม่นั้นจะค่อยๆพาคุณไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ทีละก้าว ทีละวัน ผมเชื่อในตัวคุณ และผมหวังว่าสักวันหนึ่ง คุณก็จะกลับมาฟัง episode นี้อีกครั้ง แล้วก็ยิ้มได้ว่า ใช่เลย ตอนนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนแล้ว และชีวิตฉันก็ดีขึ้นจริงๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ